สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Power Game Casting วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft ใน map Bedwar กันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณไนท์3หรืออุลต้านั่นเอง สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีสวัสดี เรามาเริ่มเล่นกันเลย เอา อิดมันคือดูดเข้าฐานตัวเองแท้มันไม่ได้เลยนั่นนี่ โอเคได้ทองเลยอุลต้าเขาได้ทองกับเหล็กมาหนึ่ง อย่างละหนึ่ง
เออเออ
เอาอิดมันไม่เข้าตัวเขาวะ
ลัคกี้บ็อกเอาไปทำอะไรนะ
กดคลิกขวาแล้วมันจะขึ้นไหมกดคลิกดูอุลต้าดูอุลต้ากดคลิกขวาตีแล้วมันจะได้ของเนี่ย เอา
โอ้โห
โอ้ยเอามา โอเคโอเคสายโดจังเลยเราเนี่ยเอาชุดกากๆมาให้อีก อ้าวทำไมของมันไม่ได้โอ้คุณพระช่วย อุลต้ามีอิดไหม
ต่อต่อแล้ว
ตอนนี้อิด
น็อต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 ควมตีคุมเตียงดิ
อุลต้าเดี๋ยวนะอิดเขามันบักกว่าอุลต้าอิดเขามันไม่ drop ให้ drop ให้แล้ว drop ให้แล้วเดี๋ยวเขาคุมเตียงนิดนึง
เราคุมเตียงเหรอ
เราจะมาคุมเตียงก่อนเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน
โอ้ยเชี่ยตก
มันมาแล้วบอกด้วย เสียวตกจังเลย
โอ้ย เรา
เอาเตียงกูละ
ต่อมันประกาศเลย
เตียงหายเจอเตียงแล้วเจ็บ
ลัคกี้บ็อก ลัคกี้บ็อก
เราต้องวางแล้วตีแต่ว่ามันมีโอกาสได้ของโชคร้ายอยู่นะ
ได้เลย
ได้แบบอะไรไม่รู้แบบมันจะเผาตัวเองมันก็ระเบิดมันจะเป็นระเบิดใส่ตัวเองอะแต่บางทีก็ได้ของโชคดี
กูได้ฟังแค่เปิดโปรแล้ว รู้เรื่องแล้วคราวนี้
ตอนนี้เขามีทอง4เนี่ยเหล็ก5เดี๋ยวเขาเอากล่องนิดนึง โอเค กล่องหนึ่งไอรอน
ต้อง
ไม่ใช่กล่องด้วยกัน ไปดูในกล่อง เดี๋ยวดูก่อนเอ้ยเขาได้น้ำยาว่ะ เดี๋ยวอันหนึ่งนะครับดาบอันหนึ่ง
เอ้าทำไม มันถึงได้วะ
ดาบ
ไปไปที่ตอบไปกลางที่ตอบไปกลาง
เดี๋ยวไปกลางนึงเดี๋ยวไปกลางอยู่เดี๋ยวดาบอันหนึ่ง อ้าวได้ดาบมา3โอเค เดี๋ยวขออิดหน่อยอิด อ๋อได้อิดแล้วไปแล้วก็มาแลก หิน แล้วก็ที่ขุด ที่ขุด สี่
ไปกลาง
อีกหนึ่ง ได้แล้ว ไปไปไปตาตาไป เดี๋ยวที่ขุด โอเคได้แล้วได้แล้ว คุมเตียงยังโอเคโอเคโอเคทิ้งทองไปทั่วเลย
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เดี๋ยววิ่งไปหาหนึ่ง
เออเอ้ยมันมีธนูแล้วมีธนู
เฮ้ยมันมีธนูหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนออกมาก่อนเดี๋ยวเขาไป support แป๊บนึงนะ ระวังตายระวังตายกลับมาก่อนเดี๋ยวเป็น support แป๊บนึงเดี๋ยวแลกธนูก่อน เราจะใช้แค่ธนูเริ่มต้นนะครับ
เอ อไปเลยไป
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นรอด้วยรอด้วยอย่าเพิ่งตายนะ เก็บแล้วเราก็เก็บครับ ไปแลกธนูไปบวกกับมัน โอ้ตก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 เอ้ยลืมแลกอาหาร มา
เข้ามาหาเราดีกว่า
แลกอาหาร กิน เอาแทนอะไรที่มันไม่ค่อยสำคัญครับ ตีไป อ้าวติดสับสนติดมึนงงโอ้พระเจ้าจอร์จ โอ้ lucky block
กัน บ้านหน่อยกันบ้าน
โอ้เวียนหัวมากับคนเมาเหล้าเลย โอ้ lucky block เนี่ยมันแย่จริงเลย
กันบ้านไหมกันบ้านไหม
เฮ้ยมันมี lucky block ว่ะมันกำลังวาง lucky block
กลัวอะไรล่ะ
lucky block มันมีโอกาสได้ดาบอะไรนะดาบทองตีแล้วติดไฟ
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว
โอ้โหตานี่เฮ้ยมันมาแล้วมันต่อมาแล้วมันต่อมาแล้ว
ต่อมาเลยกับจอ คุมบ้านมัน
เอาไปโอ้ยสุดยอดเลย เอาไป1 เมตร ถอยไปถอยไป
ไปไปไป พร้อมบวกละ
เดี๋ยวเขาไป support เอง support ใจดี รู้สึกเสียงโอ้เฮ้ยอุลต้ามันลงมาอีกตัวแล้วอุลต้าระวังตาย
ตายไปเย็นเลย
โอ้ยบวกมาตัวโอ้ตกโอ้คุณพระช่วยของข้า เกิดใหม่โอเคยังมีเตียงอยู่เดี๋ยวเอาทองเหล็กหายไปหมดเลย
อ๋อ
เคใจ เดี๋ยวเขาไป support ดีกว่า
มันฟาร์มของมันไม่มา
ไป แลกดาบเอาคมๆเลยแบบฟันทีเดียวตัวเย็นกลับบ้านไปนอนอมเหรียญเลย
มาแล้ว หลักหน่อยวะ เฮ้ยมันตัดทาง
เขา โอเคเดี๋ยวเป็น support ใจดีนิดนึงนะ
ใครอยู่บนหัวเราเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่ะเดี๋ยวแลกก่อน แล้วก็ support
เห็นไหมนะอยู่บนใครอยู่บนหัวเขาเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวไปดูให้จะซอยให้
มัน ต่อไปที่ก่อน
อ๋อมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนระวัง
<laughs>
เฮ้ยมันมาแล้วมัน warp มามัน warp มาอ้าว What the fuck
ใช่ใช่ร้อนร้อนร้อน
เอาจริงๆเมื่อกี้มันถือขวานเอาไปดูในคลิปเลยครับจริงๆครับไอ้ไม่อยู่บนหัวเรา
มา ดูหน่อยมาดูหน่อย
โอ้มันร้อน
ดูคุมหน่อย คุมหน่อย
คุมอะไร โอเค
คุมหน่อย มันอยู่ด้านบนหรือเปล่า
ตอนนี้มันไม่อยู่ตอนนี้มันกลับฐานตัวเองแล้ว
มายึดกลางดิ
อยู่กลางอยู่กลาง แล้วปิดเราต้องไปขุดทางเข้าออกมันเอ้ยลืมเอามาว่ะ
มากี้บล็อก ลักกี้บล็อกได้อะไรเนี่ย
ระวังนะมันอันตรายอยู่นะ lucky block ครั้งนี้เดียวแลกของเอาดีกว่า
ลักกี้ก็ดีไม่ใช่เหรอ
ไม่มัน
โชคดีไม่ใช่เหรอ
จะมีกึ่งดีกึ่งร้ายนั่นแหละ lucky block เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้
โอ้ย
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนตินเอ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
โอ้ย ไหนเหรอ
เร็วๆมันอยู่ข้างบนอ้าวมันอยู่ข้างบนวะ
เดี๋ยว
เฮ้ยอุลต้ามีที่ขุดไหมคุมไว้มันอยู่ข้างบนมันไม่มีชุดเกราะมันไม่มีชุดเกราะ เฮ้ยอะไรอุลต้าติดไฟเหรอระวังระวัง อีกตัวหนึ่ง
กลัวอะไรล่ะอยู่เตียงมันไม่มีคนก็ไปดิ
เออป้าแต่เขาไม่มีที่ขุดนะอุลต้ามีไหม โอ้โอ้ยติดเอ้ยรีบขุดเลยอุลต้าเร็วๆขุดเลยขุดเลยขุดเลย
กับกระถาที่อยู่มันเป็นตีของเรานะ
ไปเลยเอ็งกลับไปเด็บไปเร็วๆกลับไปเด็บกลับไปเด็บ เอาไปกลับไปเด็บเอาเตียงแตกก็บอก
เตียงมันแตกแล้วเตียงเรา วิ่งมาเลยน็อตวิ่งมาเร็วเลย
กำลังไปกำลังไป มายา เอามันเหลือตัวเดียวแล้ว
อีเทอร์โบอีเทอร์โบ
โอ้
นะมีใครอยู่ทางเรา
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเดี๋ยวไปแลกของก่อนนิดนึง
ทางไปไปเลย
เครื่องเขามันบักวะ มันบักมันบัก อิดมันจะลอยมาหามันก็หายไปไหมมันบักไหม เออเข้ามาแล้วโอเคได้อิดมา 64
มามา ฟาร์มเลยทีนี้
เดี๋ยวเอาที่ขุดก่อนแป๊บนึง โอเค ที่ขุดได้มาแล้วเหล็กเอาไป เออลืมบล็อกเอาลืมบล็อก
เฮ้ยทำไม เซิร์ฟนี้มันให้ของง่ายวะให้ทองง่ายวะ
ก็ดีไหมล่ะมันให้ง่ายดี
เออมันไม่หนุกเท่าไหร่เลย
ทำไมเหรอเซิร์ฟเมื่อก่อนมันเป็นยังไงเซิร์ฟที่เองเล่น
มันให้ของง่ายดีให้ของยาก
อ๋อ
ท้าทาย
เพราะเขาไม่ค่อยได้เล่นสักทีไงเซิร์ฟที่เองเล่นอ่ะเขาเล่นในเซิร์ฟของเซ็กซินเนี่ยเซ็กซิน ต่อไปเราก็รีบไปเก็บให้มันเหลือตัวเดียวก็จะได้จบเกมแบบ NGG WP XDD เลยนะครับ ทำไมผมชัดเหลืออะไรก็ขออภัยด้วยอ่ะไปเร็วๆตา
เซิร์ฟเดียว
เออเออเอ้าเขาติดพิษแบบเปิด lucky block แล้วติดพิษโอ้คุณพระช่วย
เฮ้ยเดี๋ยวกู
ครับ ความไม่ดีของ lucky block
อีกตัวนึงมันอยู่ไหน
มันอยู่ข้างบนนี่แหละมันวางอิฐไว้มันกลัวตาย
ตัวเย็นเหรอตัวเย็นนะจ๊ะ ช่วยกัน
เดี๋ยวเขาเองขุดไปเดี๋ยวเขาจะเตรียมยิงธนูใส่หัวมัน
เออ ทีบูรู้เรื่อง หาที่ขุดมาดิ
เขามีอยู่ ให้เขาขุดให้ก็ได้ ขุดให้มันแตกก่อนไป
ตัวเย็นตัวเย็น เฮ้ย กดดิกดดิ ตัวเย็นนะ
ตอนนี้มันอยู่ไหนอ้าวหายไปไหนวะ What the fuck
จริงดิ What the fuck?
What the hell is that โอ้คุณพระช่วย ก็มันแอบหนีไปแล้ววะ เออเจ็บอ้อ อ๋อมันหายไปไหนครับโอ้โหคุณพระช่วยเดี๋ยวเตรียมของก่อน เดี๋ยวเขาไปดูฐานเขามันน่าจะไปหลบอยู่ข้างหลังฐานมั้ง
รู้เรื่องนะจ๊ะรู้เรื่องอยู่ฐาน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 
เอาบ่
อยู่ฐานมัน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ฐานมัน กลัวอะไรนะมันฟาร์มของอ่ะ
เดี๋ยวเขายิงหัวมันโอ้ อ๋อธนูไฟมันมีธนูไฟว่ะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว รู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องเลยเฮ้ยมันมาแล้วว่ะคุณต้า มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาดิ
เดี๋ยวเราเขาวิ่งกลับก่อน โอ้มันยิงธนูไฟใส่อ้อตาย
ไม่กลัว ตัวเย็นนะ
ตัวเย็นว่ะคุณต้า ทิ้งของทำไม
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว อ้าว
เดี๋ยวแลกดาบแป๊บนึง
ตัวเย็นเหรอตัวเย็นเหรอ
โอ้คุณต้าโหดต้าโหด carry
อีคุยอะไร
โหดมากเรากำลังด่าคลิปนั่นเนี่ย เออ โอ้คุณพระช่วยอ๋อโดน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 
กู แต่งวันนี้มันบนหัวเนี่ย
เดี๋ยวใส่ชุดเกราะแป๊บนึง
เขาวิ่งบวกนะ
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวตายเดี๋ยวตัวเย็น ได้ละ ปรับปรับปรับโอเค
เออมันพังเตียงมาแล้วพังเตียงมาแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อึด เฮ้ยงั้นก็ comeback เลย comeback เลย
มาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้
เออ
GG
มาแล้ว
โอ้คุณต้าโหดอยู่คนเดียวเลยเล่นต่อเล่นต่อ สำหรับ part นี้ก็ขอจบลงแค่นี้ครับโปรดหากชอบใจโปรดกดไลค์หากชอบมากๆกด subscribe นะครับ